อรุณสวัสดิ์ชาวภัยสังคมทั้งหลาย ถึงผมจะไม่รู้ก็เถอะว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนแต่อรุณสวัสดิ์ไว้ก่อนนั่นแหละดีที่สุด <laughs> หลายๆท่านที่ได้เล่นเกม Blue Archive นั้นคงจะมีเรื่องที่รู้และไม่รู้มากมายต่างๆในเกมนี้ เพราะแบบนี้ไงผมก็เลยสร้างคลิปนี้มา ก็คือคลิป สิบ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Blue Archive วงเล็บฉบับไม่มีสาระ และถ้าไม่มีสาระผมจะทำมันมาทำไม นั่นสินะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็อยากทำมันออกมา เพราะฉะนั้นแล้วเราไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง จริงๆแล้วสูทดำไม่ใช่เมียของเซนเซ แต่เซนเซต่างหากที่เป็นเมียของสูทดำ สอง ที่ต้นขาของยูกะนั้นไม่ได้มีน้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะครับ แต่มีถึงหนึ่งร้อยตันต่างหาก สาม สาเหตุที่คุณควรมีอาซึนะอยู่ใน ไอ ดี ก็เป็นเพราะว่าอาซึนะนั้นนมใหญ่ สี่ จริงๆแล้วโมโมอินั้นไม่เคยพูด N-word เลยสักครั้งเดียว
มีก็
ห้า โนโนมินั้นเป็นตัวละครที่รวยมากๆ รวยจนถึงขั้นเอ่อ
ไอ้สัสอย่าโฟเสียกำมานอดินั่นผู้ได้ทับทับพ่อ
ห้าจุดสอง จริงๆแล้วโนโนมินั้นไม่เคยเอาเงินนั้นไปทับบ้านใคร และมึงก็อยากให้มันเกิดขึ้นเลยเถอะ หก ชิโรโกะนั้นสามารถเต้นกังนัมสไตล์ได้ ไม่เชื่อทุกคนต้องดูคลิปนี้ เจ็ด ตามหลักแล้วอารุนั้นนับเป็นตัวละครที่ฉลาดมากๆใน ในอะไรวะ แปด หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสีม่วงๆที่อยู่ใกล้ๆฮินะนั้นมันคืออะไรกันแน่ มาเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือ
ฮอลโลเพอร์เพลเอ้ยมุราสกิ
เก้า เท้าของอิโอรินั้นไม่ได้รสชาติเหมือนโอริโอแต่รสชาติเหมือนส้นติ สิบ จริงๆแล้วผู้เล่น Blue Archive โดยเฉลี่ยนั้นไม่ใช่ภัยสังคมไม่แต่อย่างใด แต่เป็นเปเดวต่างหาก จบกันไปแล้วครับผมสำหรับคลิป สิบ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Blue Archive วงเล็บแบบไม่มีสาระ ซึ่งคลิปนี้ถูกสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และถ้าหากใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ หรือมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับผม